สวัสดีค่ะ รีวิวเสื้อ เอส เอช สามสองสี่ นะคะ ตัวนี้เป็นผ้าฝ้าย เนื้อผ้ายืดได้นะคะ นุ่มใส่สบาย นี่ มีกระดุมหน้า นะคะ มาถึงช่วงอก ลายขวางอ่ะใส่เมื่อไหร่ก็ สวยตลอดนะคะ ไม่เคยห่างหายไปจากวงการเลย อันนี้ด้านข้างค่ะ สวยค่ะ ใส่แล้วจะเข้ารูปนะคะ นี่ไฮไลท์อยู่ที่ด้านหลังนะคะ ด้านหลังนี้จะเป็นผ้าตะข่ายโปร่งๆนะคะ โชว์แผ่นหลังนิดนึง แต่ว่าไม่โป๊นะคะ เพราะว่าช่วงที่ ตรงเนี้ยจะ อยู่ เหนือฐานที่เราใส่เสื้อชั้นในขึ้นไปนะคะ เสื้อชั้นในก็จะอยู่ประมาณเนี้ย นะคะ ก็จะปิด มองไม่เห็น เห็นหลังนิดนึง สวยๆ เซ็กซี่เล็กๆนะจ๊ะ ใส่สบายมากนะคะตัวนี้ ผ้านิ่มดี